ตอนนี้หมดเวลาของทันข่าวเที่ยงแล้วนะครับกลับมาติดตามข่าวได้อีกครั้งในทันข่าวค่ำ 17:30 น.ส่วนเราสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Golden Place ร่วมฉลองเทศกาลปีใหม่อย่างอบอุ่น ด้วยการคัดสรรกระเช้าอวยพรปีใหม่เพื่อสุขภาพ จากผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในโครงการพระราชดำริ พร้อมสืบสานเอกลักษณ์ความเป็นไทย ผ่านกระเช้าขนมไทยโบราณ หารับประทานยาก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Golden Place เพื่อร่วมส่งต่อความปรารถนาดี และความหมายดีๆ ให้กับคนที่คุณรักในช่วงเทศกาลแห่งความสุขสำหรับเทศกาลปีใหม่นี้ Golden Place ในฐานะห้างค้าปลีกที่มุ่งส่งเสริมแนวทางการบริโภคอาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพ สนับสนุนการกินดีอยู่ดี และการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน ได้จัดเตรียมกระเช้าอวยพรปีใหม่ ให้เลือกสรรถึง 18 รูปแบบ เพื่อตอบโจทย์ทุกความตั้งใจในการมอบของขวัญ กระเช้าทั้ง 18 แบบอัดแน่นด้วยผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมด้วยคุณค่า อาทิ ผลิตภัณฑ์จากโครงการตามพระราชดำริ โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา สินค้าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษตามมาตรฐานสากล สินค้าเกษตรแปรรูป รวมถึงสินค้าท้องถิ่นคุณภาพ จากฝีมือคนไทย สะท้อนการสนับสนุนเกษตรกรและชุมชนอย่างยั่งยืน สำหรับสาย healthy ที่รักสุขภาพ และชื่นชอบผลไม้ ไม่ควรพลาดกระเช้าน้ำผลไม้ และผลิตภัณฑ์ผลไม้อบแห้ง หลากหลายชนิด อาทิ สตรอเบอรี่ ฝรั่ง มะม่วง และมัลเบอรี่อบแห้ง รวมถึงน้ำผลไม้สูตรเข้มข้นหลากหลายรสชาติ ที่อุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และรสชาติอร่อย ภายใต้แบรนด์คุณภาพอย่างดอยคำ นอกจากนี้ยังมีกระเช้าที่เหมาะกับการมอบให้กับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพรัก เติมเต็มด้วยผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมภาพลักษณ์อย่างกาแฟหอมกรุ่นจากดอยตุง ธัญพืชอบแห้ง สินค้าขึ้นชื่อจากโครงการพระราชดำริ และที่ขาดไม่ได้เป็นที่นิยมทั้งไทยและต่างชาติ อย่างน้ำผึ้ง 100% จากดอยคำ หรือหากใครเป็นสายรักสุขภาพก็พลาดไม่ได้ กับกระเช้าผักและผลไม้ ปลอดภัยจากสารพิษ หรือแม้แต่กระเช้าไข่ไก่สุขภาพ ที่ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่แบบ cage free เพื่อให้ไก่อารมณ์ดี ผลิตผลที่ส่งคุณค่า หรือหากใครเป็นสายขนมไทยขนมหวาน Golden Place ก็ไม่พลาด ที่จะเสิร์ฟกระเช้าขนมไทยโบราณ หารับประทานยาก อย่างขนมหน้านวลขนมกลีบลำดวน คุกกี้สิงคโปร์ซึ่งถูกสืบสานมรดกทางภูมิปัญญามาตั้งแต่สมัยอยุธยา นอกจากนี้ Golden Place เติมเต็มให้กับสายชอบขนมไทย ด้วยขนมไทยสุดแสนพิเศษ จากโครงการพระราชทานขนมไทย ความใส่ใจของ Golden Place ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ผลิตภัณฑ์ภายในกระเช้าเท่านั้น หากแต่รวมถึงกระเช้าและตะกร้าทุกใบที่บรรจุสินค้าคุณภาพ จากวิสาหกิจชุมชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย สะท้อนการส่งต่อความสุข และคำอวยพรจากสินค้าของคนไทยอย่างแท้จริง นอกเหนือจากกระเช้าอวยพรปีใหม่ทั้ง 18 รูปแบบแล้วสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการสร้างสรรค์ในแบบของตนเอง หรืออยากจัดกระเช้าให้ตรงกับสไตล์และความตั้งใจ ก็สามารถเลือกซื้อสินค้าคุณภาพภายใน Golden Place และให้เจ้าหน้าที่ช่วยจัดแต่งกระเช้าตามความต้องการได้เช่นเดียวกันต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขด้วยความใส่ใจในทุกมิติ และอย่าลืมนึกถึงสุขภาพ นึกถึง Golden Place รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย